มาลงใต้ดินมาลงใต้ดินมา
ผมหาเหลี่ยมอยู่พี่นึงผมลงลุม
วิ่งมาวิ่งมากูถือโล่รออยู่ข้างหน้า
ผมเจ็บแล้วพี่
สังเกตง่ายๆวิ่งมาเรื่อยๆวิ่งมาเรื่อย
ผมเจ็บอยู่พี่
มาแล้วถอยมาแล้วถอยมาแล้ว
เฮ้ยเฮีย
มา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 
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อยู่
ๆเฮ้ยมันยิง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 อยู่ข้างหน้า
มันอยู่ไรแค่อยู่ข้างบนอีกคันหนึ่งนะพี่เป็นสอง
ใครเอารถถังมาไว้หน้ารถไฟฟ้าหน่อย
ไอ้ลงไปอย่าบังดิ
โลโลบักโลบักใครอ่ะ
กูเหรอ
คนที่ถือมาร์คแมนอ่ะ
อ๋อพี่เหรอ ไม่ต้อง
เฮ้ยมันลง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 วิ่งลงไปกระโดดลงไปกระโดดลงไปกระโดดลงไป
อยู่ตรงกลางสวนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยผมโดนยิงผมโดนยิง
ใครอยู่คนใครถอยมาถอยมาเขาถอยมาหมดแล้วฮัลโหล ถอยตามกันมา
ยิงในรถเหรอ
พี่เสือลองพี่
พี่วิทย์ลงมากระโดดม้วนตัวลงมา
แบ็คแบ็คขอผ้าพันแผลหน่อยแบ็คเห็นปะ
เฮ้ยทับทับให้หน่อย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 แลมโบอะเอาให้ผมหน่อยเอาให้ผมหน่อย
เออใครมีรถถัง
เฮ้ยมาเอารถลงมามาเอารถลงมาวิ่งไปไอ้นายวิ่งไปไอ้นายวิ่งไปไอ้นายวิ่งไป
มันยิงมันยิงมันยิง
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
ยิงเข้าไปก่อน
โลบังอยู่
ไอ้เหี้ยพั
โลบังอยู่โลบังอยู่ดันไม่ได้ดันไม่ได้โลบังอยู่
ถอยถอยโลบังอยู่
ผมตายมันมาแล้ว
มันยิงอ่ะโอ้โห
ควรมันเล่นยิงในรถอ่ะ
ถอยเข้ามาผมบอกถอยเข้ามาเลย
ไม่ไม่พี่
ยิงล้อนะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนยิง
พี่วิทย์เอาเอาเอา
ไม่ไม่ไม่เราวิ่งเราวิ่งวนนะพี่
ทำยังไงกับรถมันได้วะ
ไม่ไม่
เอาโล่
ต้องมี
ชนเอาโล่ชน
ระเบิดรถถังอ่ะ
เอาชนได้เหรอพี่
ระเบิดรถระเบิดรถถังมารอหน้าอุโมงค์
พี่พี่พี่โลบักอะ
ยิงล้อแตกแล้วล้อแตกแล้วล้อแตกแล้ว
โอ้โลชนได้เอาโลชนเลย
โล่ชนเลยโล่ชนโล่ชน
ก็รถถังชนอ่ะ ดีแล้วเว้ย
ไม่งั้นรถมันไม่ระเบิด
เหี้ยผมโดนยิงสัตว์เอ้ย เกือบตายมึง
เฮ้ยระเบิดระเบิด
รถระเบิด
แล้วยิงยิง
แท็ก
เดี๋ยวตัวเล็กตัวตัวนึง ตาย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 แล้วพี่ตายแล้ว
เลมอยคันเลมอยคัน
เฮ้ยทับทับทับเลยทับเลย
ทับไว้ทับไว้
ตัวอยู่ข้างล่างมีตัวอยู่ข้างล่าง
ใครเล่นเฮฟวี่วะ
ฝั่งนู้น
แตกหนึ่ง
ให้ยิงกูวะ
เสื้อดำกลางถนนพี่เสื้อดำกลางถนน
อุ้ยมันโล่
พี่เสือมันเจ็บมากพี่เสือ
แตก
เฮ้ยโลอยู่กูโลอยู่กู
เสื้อดำเสื้อดำอ้อมไปด้านหลังอะพี่
อยู่ข้างบนของกูอยู่ข้างบนของกูชั้นลอยชั้นลอย
ล่างล่าง
ตายยังตายยังโลนั่นน่ะ
เหลือสองข้างล่างตัวหนึ่งผู้หญิงมีโล่มีโล่
เยลินเยลินเอามันเออตาย
ตาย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 
ตายตายตาย
มึงเห็นมึงเห็นศพกูปะที่อยู่คนเดียว
รอแคบเลยรอรอแคบรอแคบ
กูตายไอ้เหี้ยมันขับมอไซค์
ไม่มีหมอ
มันพาซี่มันพาซี่มันถีบได้ไง
มันพาสซีฟนะ
ไม่ใช่กูตายเพราะว่า
พังได้นี่
ยิงเลยยิงเลย
น้ำมึงออกทำไม
ยิงล้อมันอะ
กูมีคลิปว่ากูบินอยู่บนฟ้า
พี่ยิงยางได้ไหมพี่
ไอ้เหี้ยแม่งถีบเฉยแพ้ตีบอะ
พาสซีฟเล่นอะ
แป๊บนะบันเน็ตพันก่อน
มีรถถัง
กูมีชื่อมันด้วยกูไม่กลัว
รถถังมัน
เฮ้ยใครเอาใครเอารถถังมาไว้ล้อหน่อย
อุ้ยโดนยิง
หลังหลังยิงหลังยิง
อุ้ยผมโดนยิงว่ะ
ยิงวะ
ฝั่งนู้นผมนั่งพันบันเน็ตอยู่